อ่ะอาจารย์โน้ตของเรานะฮะ เล่าสายเตรียมพร้อมอยู่ในสายและเล่าสายเลยบ้าบอคอหอยพอกพี่โน้ตสวัสดีครับผม
สวัสดีครับมีสวัสดีผู้ฟังครับ
ครับวันนี้ผมไม่ขออะไรมากพี่ผมมีแบตเตอรี่ของคอมพิวเตอร์ผมเนี่ยให้พี่อยู่ประมาณ
ครับ
14-15% เรื่องพี่ยาวมากไหมฮะ
14-15% อืม เรื่องที่จะเล่าเหรอ
อืม
ไม่มันไม่ยาวหรอกเอาเป็นว่าหยิบยกเอาเป็นเรื่องที่เก็บตกมาแล้วกันเนาะเรื่องตอนที่เป็น ที่ทำกู้ภัยแล้วกัน
อ่ะได้
ง่ายๆเพราะมันยังค้างอยู่เยอะเลยหลายเรื่องเลย
แต่เหนือสิ่งอื่นใดตามที่ผมให้พี่ไปทำการบ้านมาแล้วนะฮะก็คือไปขุดมาให้ได้ว่าเรื่องในสมัยทำกู้ภัยเนี่ยไปเจออะไรมาบ้าง
ใช่ โอ้โหเยอะ
เรื่องสมัยที่ไปอยู่บ้านตรงอะไรนะบ้านตรงบ้านแม่ที่ไหนนะ
ใช่ บ้านแม่ ที่
อะไร
ที่เจริญนครใช่ปะ
ตลาดปลาตลาดปลาอะไรนะ
อ๋อสะพานปลาสะพานปลาสะพานปลา
สะพานปลาเออสะพานปลาเรื่องตรงสะพานปลาก็ยังเล่าไม่หมดเรื่องตอนกู้ภัยก็ยังเล่าไม่หมด
ใช่ยังไม่จบ
อ่ะเดี๋ยวเอาเรื่องพวกนี้มาเล่าแต่มีข้อแม้อย่างหนึ่งพี่
ใช่โอ้โหเยอะมาก ครับครับ
ไอเรื่องที่เราเล่าไปแล้วแล้วอิงเข้าความหล่อตัวเองเนี่ยขอให้เลิกทำ นะ นะฮะ ขัด feel พิธีกรมากเลยนะฮะเล่าไปแล้วแบบอิงเข้าความหล่อผีมาตามเพราะว่าความหล่อเลิกนะเลิกทำได้เลิกทำนะฮะ อ่ะ
เออ
เบรกอารมณ์ขำลงก่อนเบรกอารมณ์ขำลงก่อนนะฮะเรื่องเล่าที่จะเล่าในวันนี้ถ้าจะให้ชื่อเรื่องพี่โน้ตจะให้ชื่อเรื่องว่าอะไรพี่
โอเค ครับ จะให้ชื่อเรื่องว่าอะไรดีเหรอเอาเป็นว่า อ่า อืมตั้งไม่ถูกอ่ะมันเป็นเรื่องตอนปี38เลยแหละ
อ่ะเอาเป็นว่าอย่างนี้เล่าไปก่อนแล้วเดี๋ยวชื่อเรื่องค่อยเติมเข้าไป
อืม อ่าได้ได้ได้ชื่อเรื่องเดี๋ยวค่อยมาช่วยกันตั้งเนาะ
ได้
คือเรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นตอนปี ตอนช่วงปี38ผมเข้าทำกู้ภัยตอนปี36ใช่ไหม
อืม
ปี38จะเป็นปีน้ำท่วมหนักของกรุงเทพ อ่า แล้วช่วงปีน้ำท่วมอะช่วงปลายๆก่อนที่น้ำจะลดเนี่ย ตอนนั้นอ่ะผมจะ พักอยู่แถวๆพระประแดง ช่วงเย็นๆพอเลิกงานผมก็จะมาช่วยที่หน่วยเพราะตอนนั้นอยู่ที่สำเร็จใช่ไหม แต่พอเสร็จช่วงเที่ยงคืนเนี่ยผมก็นั่งรถเมล์กลับเมื่อก่อนผมไม่มีรถไม่มีมอเตอร์ไซค์ใช่ป่ะ
อืม
ผมก็นั่งรถเมล์อ่ะผมนั่งรถเมล์มันจะมีรถเมล์ที่วิ่งที่จะวิ่งช่วงสุดท้าย5 ทุ่มกว่าถ้าจำไม่ผิดนะจะวิ่งตรงเส้นตากสินอ่ะขึ้นไปทางเส้นสุขสวัสดิ์
ครับ
82แล้วไปต่อสองแถว
อืมอืม
ถ้าจำไม่ผิดพอลงไปปุ๊บแล้วก็ขณะที่พอลงจากสองแถวก็จะเดินกำลังจะเดินเข้าซอยเพื่อจะเข้าไปที่พัก
ครับ
คือวอที่ผมพกมาเนี่ย ผมแค่ใส่หูฟังใช่ไหมจะเป็นไอคอม G C2G จะเป็นแบบเหลี่ยมใหญ่ๆสมัยเก่า
อืม
เขาจะบอกเขาก็เหมือนกับมีการแจ้งมาว่าซึ่งจริงๆมันไม่ใช่เขตผมนะวันนั้นอ่ะเพราะว่าพระประแดงกับฝั่งธนมันคนละจุดกันมันคนละเขตกันตรงนั้นมันของสว่าง
ครับ เออ
ของสยามแต่ว่าผมอ่ะคือความที่มีสปิริตไง มีสปิริตแบบเฮ้ย
เราอยู่ใกล้
มันตอนนี้มีแค่ตำรวจที่อยู่ตึกฮัลโหลครับ
ครับครับครับเล่าเลยพี่
ครับ ตรงนั้นน่ะคือมีการแจ้งมาว่าซอยสุขสวัสดิ์ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากซอยที่ผมอยู่ก็แล้วกัน มีการเขาบอกว่ามีเหตุทะเลาะวิวาทแล้วก็มีผู้บาดเจ็บ1คนแล้วก็เสียชีวิต1คน ผมก็แล้วก็เขาบอกว่าจะมีแค่30อยู่หน่วยกู้ภัยและใกล้เคียง
อืม
ให้เร่งรัดว25ก็คือให้รีบไปที่เกิดเหตุด้วย แล้วผมก็ความที่ไม่มีรถอ่ะ แล้วซอยมันอยู่ตรงแค่ตรงข้ามเองเยอะนิดหน่อยผมก็รีบวิ่งไป
ครับ
พอวิ่งไปแล้วเข้าไปในซอยผมก็จะเห็นตำรวจยืนอยู่มันจะเป็นพงหญ้า สูงๆสมัยก่อนนะปี 38ข้างในยังไม่มีหมู่บ้านยังไม่มีอะไรก็มันเป็นแค่เส้นทางแบบ
ครับ
จะออกมันจะไปทะลุเส้นประชาอุทิศได้
ครับ
เส้นทุ่งครุได้
อ่า
มันเป็นเส้นวัดเก่าอยู่ ตรงนั้นจะเปลี่ยวมากกลางคืน และตรงนี้มันจะมีการฆ่าหมกกันค่อนข้างเยอะ ตอนช่วงที่ผมไปเนี่ยผมเห็นว่ามันเป็นรอยเลือดอะ ตามพื้นใช่ไหมมันเป็นทางยาวเลย
อืม
มันเป็นทางยาวคุณแต่ยังไม่เห็นศพตอนแรกยังไม่เห็นศพ เขาก็ถามเอ้าน้อง แล้วรถ ภัยเราอ๋อเปล่าครับที่นี่ไม่ใช่เขตผมแต่ผมฟังวิทยุทางวิทยุทางศูนย์เขาแจ้งมา
เดี๋ยวนะพี่โน้ตแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
แล้วผมก็เลยครับผม
ไอ้ทุ่งครุที่พี่พูดถึงนี่มันใช่โซนแถวแถววัดพุทธป่ะ
ครับ ใช่ วัดพุทธ <laughs> โซนแถวนั้นเลย
โอเคครับผมอ่าเข้าใจอ่าอ่าอ่า
โซนนั้นเลย แล้วคือตัวตำรวจเนี่ยก็จะมีอยู่2คนใช่ไหมฮะซึ่งเป็นหมวกทองแล้วก็มีชาวบ้านที่เขาไปแจ้งความ
ครับ อ่า
ส่วนคนที่บาดเจ็บก็จะนั่งอยู่ริมทาง
อ่า
คนนั้นหัวแตกแต่ว่าอีกคนนึงอ่ะเขาบอกว่าเหมือนกับตัวคนที่ตายเนี่ยเหมือนเขาเซแล้วก็ลงไปในพงหญ้า ลงไปในพงหญ้าผมเห็นแค่รอยเลือดลงไปเขาบอกว่าน้องยังไงช่วยลงไป หาแล้วก็ลากขึ้นมาหน่อยได้ไหม เอาศพขึ้นมาให้หน่อย กู้ภัยมาก็จะได้ห่ออะไรประมาณนี้ประมาณว่าช่วยเขาอะซึ่งจริงๆไม่ใช่จุดผมใช่ไหมมันไม่ใช่หน้าที่ของผมอะวันนั้นอะ
ครับ
แต่ก็โอเคทำตามเขาช่วยเขาเป็นงานอาสามาช่วยสังคมอยู่แล้วไงครับ
ครับ
ผมก็ลงไป พอผมลงไปเนี่ยผมเห็นไกลๆเห็นเป็นน่องเป็นขาผู้ชายใส่รองเท้าแตะหูหนีบนะฮะกางเกงขาสั้นแล้วก็เสื้อยืดสีเทาเข้มๆพอผมดึงขาแบบดึงออกมาเนี่ยรูปร่างของผู้ชายจะค่อนข้างตัวอวบๆใหญ่ๆหน่อยแต่ไม่ได้สูงมากคือสภาพอะผมไม่รู้ว่าเขาโดนอะไรนะอาวุธอะไรไม่รู้นะแต่ขาดสะพายแล่นเลยนะตั้งแต่ไหล่ลงมาถึงหน้าอกนะ ตั้งแต่ไหล่ลงมาจนถึงหน้าอกเลยตอนผมลากออกมาผมรู้สึกเหมือนมีบางอย่างน่าจะเป็นเครื่องในอ่ะเกี่ยวกับกิ่งไม้หรือว่าพวกเศษหญ้าที่อยู่ตรงพงไม้นั่นแหละ ผมก็เลยตะโกนบอกว่าผมลากออกมาไม่ได้ต้องรอกู้ภัยมาช่วยก่อนเพราะผมไม่มีเครื่องมือเลยถุงมือผมก็ไม่มีใส่ ผมก็เลยคาศพไว้อย่างนั้น ซึ่งศพต้องบอกก่อนว่านอนคว่ำหน้า พอผมเดินขึ้นมาเขาบอกว่ามีผ้าขาวไหมครับหรือผ้าดิบหรืออะไรไหมตำรวจเขาไม่มีติดมาอยู่แล้ว ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องทิ้งไว้อย่างนั้นนะ รอจนกู้ภัยมา พอกู้ภัยมาปุ๊บเนี่ยเขาก็ลงไปเขาก็เอาผ้าใช่ไหมฮะลงไปแล้วก็มันก็ห่อหงายน่าจะพลิกศพมันพลิกศพขึ้นมาแล้วห่อแต่ผมเห็นไกลๆนะเพราะผมยืนอยู่ข้างบน พอหน่วยที่เป็นจุดเขาเรียกว่านะจุดที่เป็นหน้าที่ของเขามาแล้วเนี่ยผมก็จะทำอะไรไม่ได้ละ ก็ได้แค่ยืนมองเฉยๆ พอก็พลิกศพมาแล้วเขาก็ห่อ ผมเห็นไกลๆนะซึ่งมันค่อนข้างมืดอ่ะมันมีแค่แสง
อืม
ต้องใช้คำว่าแสงถนนน่ะแสงในซอยมันก็สลัวๆใช่ป่ะเขาก็ห่อแล้วก็
ครับ
เอาศพเนี่ยขึ้นรถ จากนั้นก็มีการเอาบัตรประชาชนมาวางไว้ตรงกระบะท้ายตำรวจเขาก็ถ่ายแล้วก็จด จะจดรายงาน จดบันทึกเอาไว้ว่าชื่ออะไรชื่ออะไรมีทรัพย์สินอะไรบ้าง ขณะที่ผมยืนอยู่มีคนมาสะกิดข้างๆผมข้างหลังผมตรงหัวไหล่สะกิดผมก็หันไป พี่ เกิดอะไรขึ้นเหรอพี่อ๋อมีคนถูกทำร้าย
ครับ
ซึ่งตอนที่ผมหาแต่ผมไม่ได้สังเกตอะไรเลยนะต้องใช้คำนี้ดีกว่า ผมเห็นแค่หน้าเขาแต่หน้าเขาเห็นชัดมากเหมือนมาสะกิดผมอ่ะแล้วก็ถามว่าพี่เกิดอะไรหรอนี่อ๋อนี่อ๋อมีเรื่องมีราวกัน
ครับ
น่าจะมีเรื่องทะเลาะวิวาทแล้วก็ใช้อาวุธฟันจนเนี่ยผมก็ชาทำมือให้เขาเห็นนะ
อ่า
ขาดตั้งแต่เนี่ยตั้งแต่หัวไหล่ลงไปจนถึงหน้าอก
อ่า ครับ
ไม่รู้ว่าโดนอาวุธอะไร
เออ
แต่เห็นคนเจ็บอีกคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนเขาเขาบอกว่าโดนสปาร์ต้านะ ตอนที่เขาขึ้นรถไปก่อนที่จะไปส่งที่โรงพยาบาล
เออ
เขาบอกถูกสปาร์ต้า
ครับ
น่าจะมีเรื่องกับวัยรุ่นแถวนั้นแหละ ผมก็ไม่รู้ว่ากลุ่มไหนเพราะผมไม่ได้คบคนแถวนั้นเนี่ย ใช่ป่ะผมก็บอกแล้วพี่ผมขอดูศพหน่อยได้ไหม อาจจะเป็นญาติผมก็ได้เพราะยังไม่เข้าบ้านเลยว่างี้
เออครับ
คือตรงนี้ผมงงมากเลยนะแล้วเขาเดินมาเขาขอให้ผมว่าเปิดผ้าผมเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ มันไม่ใช่หน้าที่ผมมันคนละเขตกันคุณต้องไปขอเขา
เออ
ผมก็เดินถอยออกมามันก็หันหน้าแต่ว่าเขาไม่ได้พูดกับเจ้าหน้าที่นะพอผมถอยออกมา ผมรู้สึก เอ้ยมันคุ้นตาจังวะมองด้านหลังจะคุ้นตามาก ผู้ชายลักษณะนี้ เสื้อสีเทากางเกงขาสั้นสีดำ
เออ
กูเคยเห็นที่ไหนวะคิดอยู่นะเคยเห็นที่ไหนวะ
ไอ้บ้าอย่าบอกนะเดี๋ยว
ครับ
อันเดียวกันเหรอ
ก็ตอนแรกไม่รู้ไงนึกอยู่ตอนนี้นึกอยู่เฮ้ย ทีนี้เราก็หันหลังพอหันหลังปุ๊บเดินมาที่หน้ารถ
ครับ
แล้วก็มองรอยเลือดตรงพื้นเนี่ย
เออ
มองรอยเลือดตรงพื้นเชื่อไหมว่าไอ้จุดที่ผู้ชายคนนั้นยืนนะมันมีรอยเลือดหยดเท่ากับเป็นสองทาง
เออ
ตอนแรกมามันจะเป็นทางซึ่งเป็นเส้นเดียว
ครับ
แต่จุดที่ผู้ชายยืนน่ะเท่ากับว่ามันเป็นสองเส้นที่อยู่คู่ขนานกันแต่จางกว่า
เออ ครับ
พอผมหันกลับไปมองผู้ชายคนนั้นน่ะเขายืนหันหน้ามาหาผมพอดีนะ ลักษณะคือเขาเอาแขนขวาเนี่ยเอามือขวาของเขาอะเหมือนประคองไหล่ซ้ายแล้วประมาณประกบเข้าหากัน
หมายถึงอุ้ยเดี๋ยวนะพี่โน๊ตเดี๋ยวแป๊บนึงคุณผู้ชมคุณผู้ฟังพี่โน๊ตเขากำลังพูดว่ากำลังเอาแขนขวาประคองไหล่ซ้ายถูกไหมพี่
แล้วมอง แล้ว ครับ ใช่
ประคองใต้ราวนมใต้ราวนมหรือว่าประคองที่ไหล่
ผมก็เลยมั่น ใช่ กดที่ไหล่ซึ่งเอา
โอ้ยหมายถึงว่าเอามือดึงเข้ามาอย่างเงี้ยเหรอ
ติดเข้ามาแนบกับตัวเองอ่ะเหมือนเดิมอ่ะ ใช่
โอ้ยครับ
ก็ประกบเข้ามา
อ่ะ อ่ะ
แต่เขาไม่ได้พูดอะไรเขาจ้องหน้าผมแล้วเขาทำตาตีๆเหมือนกับเขาจ้องผมนะไม่รู้เขาตาเล็กอยู่แล้วหรืออะไร
เออ
แต่เขาเหมือนขยับปากแต่ผมไม่ได้ยินว่าเขาพูดอะไร
ครับ
เหมือนเขาขยับปากผมก็ ทำเป็นมองไม่เห็นเหมือนเดิมเหมือนที่แม่ผมบอก
เออ
ผมก็เดินอ้อมไปทางด้านขวาซึ่งด้านขวาจะเป็นฝั่งคนขับใช่ไหมฮะ เดินไปแล้วก็จะมีพี่ที่เป็นนอเขตอยู่ก็ไปสะกิดข้างหลังพี่พี่พี่ พี่มาทางนี้หน่อยดิ พี่ไปดู ทางด้านซ้ายของรถหน่อยมีใครยืนอยู่ไหมอ่ะ ทำไมอ่ะพี่เดินไปดูผมเลยพี่เขาเดินอ้อมไปทั้งหน้าทั้งหลังนะเขาเดินกลับมาบอกใครน้องไม่มี ทำไม เจออะไรเห็นอะไรอ่ะ
เออ
ผมไม่มั่นใจนะพี่แต่ผมว่าคนตายเขามาดูศพตัวเอง
เฮ้ย อุ๊ย
และจังหวะตำรวจอยู่ข้างหลังอ่ะตำรวจอยู่ข้างหลังได้ยินด้วย
ครับ
แล้วก็เดินมาอะไรใครมาดูศพตัวเอง ผมก็เลยเล่าให้เขาฟังไปเขาบอก ก็ไม่อยากจะพูดนะในแถวนี้บอกตรงว่ามันตายกันเยอะอะ
เออ
ช่วงกลางค่ำกลางคืนนอกมันก็จะมีทั้งผู้หญิงผู้ชายนักศึกษามันเป็นจุดเมื่อก่อนนะต้องใช้คำว่ามันเปลี่ยวแล้วก็เป็นจุดศูนย์รวมการฆาตกรรม ล่าสุดก่อนที่จะมีศพเนี่ยคือถ้าพูดไปรู้แน่นอนเนี่ยมัน
ครับ
มี เหตุการณ์ฆ่าหันศพผู้หญิงใส่ชุดแดง ตรงจุดนี้ จุดเดียวกัน สมัยก่อนก่อนที่จะมีศพนี้ประมาณเดือนสองเดือนถ้าผมจำไม่ผิดณตอนนั้นนะช่วงปี38แต่เขาบอกเขาไม่มีผมก็เดินอ้อมไปนะเดินอ้อมไปก็ไม่มีจริงๆเขาก็หายไปแล้วนะ
เออ
คือตรงนั้นผมพยายามนิ่งเขาถามว่าผมอะอยู่ที่ไหนอ๋อผมพักอยู่ฝั่งตรงข้ามให้ไปส่งไหมไม่ครับผมเดินกลับเอาได้
เออ
คือจังหวะที่ก่อนที่รถเขาจะออกไปไฟหน้ารถมันยังสองทางอยู่ใช่ปะ ผมก็เดินนำไปเพราะว่ามันอยู่ไม่ห่างจากปากซอยเท่าไหร่ พอเดินไปแล้วรถอะพอรถวิ่งผ่านไปไฟหน้ารถพอผ่านไปปุ๊บเนี่ยตรงนั้นมืดเลยไฟทางไม่มี
อืม
แต่ผมเห็นถนนด้านหน้าละไกลๆเห็นแสงด้านหน้าละแต่เมื่อก่อนถนนน่ะมันยังเป็นสองฝั่งมันไม่ได้ขยายเป็นสี่เลนไงมันจะเป็นสองเลนอยู่ข้างละสองเลน
ครับ
ก่อนผมจะเดินออกไปอ่ะผมได้ยินเสียงคนเดินตามหลังผมมาด้วยมันเป็นเสียงรองเท้าแตะที่เดินลากกับพื้นนะแค่แค่แค่ ผมก็หยุด พอหยุดมันก็เงียบ ผมรู้แล้วว่าบางอย่างตามมาผมก็เลยหันไปต้องใช้คำว่าผมไม่เห็นรูปร่างแต่เป็นเงา
อืม
ผู้ชายลักษณะเดียวกัน
ครับ
เหมือนเดินตามหลังผมมาแต่หยุดอยู่นิ่งๆแล้วก็ใช้มือเหมือนประมาณประคองที่หัวไหล่แล้วประกบเข้าหาตัว
เออ โอ้
ผมหันกลับแล้วก็เดินไปเดินไปค่อยๆเดินไปพอถึงปากซอยปุ๊บนะ ผมหยุดตรงนั้น มีแท็กซี่ผ่านมาโบกแท็กซี่ครับ แล้วก็ให้เขาไปส่งในซอยซึ่งมันอยู่แค่ตรงข้ามเองผมเดินไม่ไหวตอนนั้นต้องใช้คำว่า
เออ
ผมเดินขึ้นสะพานลอยไม่ไหว
เออ
ขามันจะอ่อน ผมก็เลยนั่งแท็กซี่แล้วบอกว่าพี่ไปส่งไหนพี่เข้าซอยให้ผมหน่อยเข้าไปท้ายซอยหน่อย35 บาทเขาก็ไปให้นะแต่ก็ไม่ได้พูดอะไรพอกลับไปถึงนู่นปุ๊บก็ไปเล่าให้แม่บ้านฟัง
อืม
แม่บ้านเขาบอกว่าซอยเนี่ยดุจะตายเย็นจะตายก่อนเข้าวัดเมื่อก่อนเขาก็มียิงกันเขาบอกยิงหงายท้องเลยมั้งยิงเขาเบ้าตาก็มี
โอ้ย
ถ้าคุณวีเห็นรูปที่ส่งไปในไลน์อ่ะอันนั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะแต่ว่ามันเป็นรูปเก่า
โอ้ย ครับ
มันเป็นรูปเก่าเฉยๆ
เข้าใจ
เห็นเบ้าตาด้านขวาไหมถูกยิงแบบนั้นน่ะที่ผมไปเก็บอ่ะ
อ่าอ่า
โบอย่างนั้นเลย
ครับ
แต่ก็พอกลับมาก็ไม่เขาไม่ได้ตามมานะเช้าผมก็ใส่บาตรแล้วก็มันก็ไม่มีอะไรใส่บาตรแล้วก็แผ่เมตตาให้เขา
ครับ
ก็จะประมาณนี้แหละครับ
อ่า
สั้นๆ
โอ้โหตายแล้ว มาดูศพตัวเอง แต่ผมคิดว่า
ผมว่ามีเยอะนะประเภท
ลักษณะของเขาที่เขามาหาให้พี่เห็นเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะมาขอบคุณพี่ว่ะ
ลองดูดีๆอ่ะ ครับ ไม่รู้นะแต่ผมไม่ได้ลากขึ้นมาเพราะว่าผมเห็นว่าบางอย่างมันเกี่ยวไม่รู้ว่าอะไรมันหลุดออกมาจากข้างในหรือเปล่าปอดหรือว่าไส้หรือว่าตับไตก็ไม่รู้อ่ะผมก็เลยไม่กล้าลากออกมาไง
ผมแค่รู้สึกว่าเหมื
แต่มันก็เกือบถึงนี่แล้วล่ะ
อนเขาจะมาขอบคุณแหละเหมือนเขาจะมาขอบคุณพี่แหละว่าแบบเออที่ช่วยเหลือเขาบ้างแหละ
ครับ
ในมุมใดมุมหนึ่งอะนะ
เออ
เออก็ถือว่า
แต่มาแค่นี้จะดีกว่านี้หน่อยนะ
โอ้ยนี่ก็ดีแล้ว <laughs> พี่อันนี้ก็ดีแล้วเอามือมาดึงแขนไว้เนี่ยดีไม่ปล่อยไหลไปอย่างนี้เดิน
เออ
ตัวฉีกมาใส่เออนะฮะก็ประมาณนี้นะเป็นอีกหนึ่งเรื่องสั้นๆในช่วงที่
ใช่ ครับ ครับ
พี่โน้ตทำกู้ภัยนะ
ครับ
ก็จบลงไปแล้วสำหรับเรื่องเล่าในวันนี้ ใครที่ชอบก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ครั้งหน้าจะเป็นเรื่องเล่าเรื่องไหน ฝากติดตามช่องของเราไว้ด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ The Ghost Story.